สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับมื้อนี้มากับน้องวันใหม่คือเก่าเนาะครับเนาะแม่นบ่ลูก
เนี่ย
นะครับผมมื้อนี้ได้เมนูนะครับย่างหนวดปลาหมึกกรอบครับแซ่บๆครับผมนะครับก่อนที่เฮาสิได้กินนี่เฮาเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ ว่าขั้นตอนการเฮ็ดหยังนะครับ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันครับผม มาครับมาแซ่บๆน้องกันเด้อครับกับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาพี่น้องมาเอาน้องวันใหม่ จัดเลยนี่ครับผม ปกตินี่ ที่เพิ่นขายเนาะนำตลาดนี่ก็ ที่ไม้ละ10 บาทนะครับผมไม้ละ10 บาทน่าจะแบบเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆได้เลยนะครับผมนะเพื่อใครสนใจอยากเฮ็ดเริ่มต้นธุรกิจเฮ็ดเกี่ยวกับปลาหมึกนะครับผมเพราะว่าต้นทุนที่ซื้อมานี่ก็ประมาณ120กว่าบาท129 บาทถุงหนึงน่าจะได้หลายครับผมเสียบไม้นี่ได้20กว่าไม้อยู่ครับผมนี่แหละ มาแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮา นะครับผมน้ำจิ้มนี่เป็น แม่ครัวครับผมเพิ่นเฮ็ดให้เอาแซ่บๆครับผม แซ่บบ่ลูก <laughs> จ้ำน้ำจิ้มได้เลยบ่ ต้นอ่อน ผักบุ้งครับผม แล้วก็อันนี้เนาะ พริกหวานผักกาดครับผม แซ่บตัวนี้ ต้นอ่อน
เล่นไง
เอาไปเลย จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับผมนี่ และดิ น้อง
อยากกิน อุ้ยกัดบ่ได้
พริกหวาน มึงดีพี่น้อง เป็นได้กินด้วย10 บาทแล้วนี่เนาะเอา
20บ่แม่นบ่ สองไม้ก็20 กัดเด้อ
ป้าเดี๋ยว ไม่เธออยู่นะ เสียบแล้วบอก
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
แซ่บ
มันง่ายเลย <laughs> แซ่บแซ่บจิ้มเบิ้ง
จิ้มแล้ว
ลองจิ้มเบิ้ง จิ้มเบิ้ง
จิ้มแล้ว
สองไม้20 บาทเด้ เป็นจังได บอกเบิ่ง
อร่อย
เนาะ ไม้ที่3ล่ะ
ที่สี่ด้วยไหม
บ่ ได้ฟิลกินน้ำค้างทางครับยืนกิน กรอบดีครับ มีความนุ่มๆนุ่มๆแล้วก็กรอบ
มันจะพูดร้าย ขอกัดนะกัดได้อยู่ดิ โอ้ยคืออันนี้
เผ็ดเด้
ฮะ
เผ็ดหน่อยนึงเด้มันเผ็ดเด้ มันเป็นพริกไง <laughs> กินนี่ได้
ร้านไหนล่ะบ่เป็นพริก
อันนี้กินได้ เอา ส่วนอ่อนผักบุ้งเลย แซ่บปะ ต้นอ่อนผักบุ้งนี่มันแซ่บครับผม กินบ่ขม อร่อยอ่ะ อืมอืม อืม เก่งๆน้ำจิ้มอันนี้ยังกินได้อยู่บ่ อืม
เอาน้ำมาให้แน่
อืม ถ่วงว่าเก่งหันนี่ไหม <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำด้วย อืม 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 ทานเผ็ดกับเบิ้งจิ้มก็ได้ลูก มันสิแสบท้องอืม กินเผ็ดมันได้เก่ง <laughs> เล็กหน่อย น้ำจิ้มนี่ก็ออกเปรี้ยว เปรี้ยวนำแหละครับแต่หวานตามแซ่บ อืม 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 สมทรง หมาที่เลี้ยงไว้ <laughs> ยังอยู่ข้างๆ อืม อ๋อ อืมอ๋อไปใส่เลยลูกพ่อเหรอบอก <laughs> บ่ไหว บ่ไหวมันใส่อัน <laughs> สงสัยเจอน้ำจิ้ม รสเด็ดไปหันไหมหรออ่ะบ่เป็นหยังครับ <laughs> เพิ่นบ่ไหว
ให้กำลังใจ
อืม อืม <laughs> อืม เอา ของแม่เลย อืม อืม
เอาให้
อืม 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 โอ้ใจกลางครับ อืม อืม คุยคุย อืมอย่าง อืมอืม อืม อืมอะไรวะ
ขออีกหนึ่ง
อืม อืม อืมสมทรง ไม่ยกไว้ อืมอืม เอานะครับสุดท้ายนี้นะครับผม ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะการกระทำใดๆวาจาใดๆที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องบ่สบายใจนะครับฮักเด้ออีสานบ้านเฮานะครับและผมนะครับ บ่าวต้นกล้านะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับไว้ณที่นี้นะครับสุดท้ายนี้เด้ออีสานบ้านเฮาเอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ